เออเออเสื้ออยู่ดอก
ฟันน้ำนมยังบ่ทันได้มีเลย
ว่าแน่ด้วยแขวกูไม่เกิด
คันบอกน้ำผู้ยิ่งเนี่ยคันเขาบอกน้ำแน่ว่าแต่เขามักเจ้าของซะดิทุ่มตะบัดนี่โอนตะบัดนี่โอ้ยปวดซ้อนไหล
ไว้
โอนไปโอนมาเหมือนจะคลองมัน
หลอนบอกของแล้ววะ
สายเปย์ที่สันนี่แม่นบ่จ้ะ
แม่นจ้ะ
ไป ไผกับไผกับหูจักตัวนี่เก๋สายเป๋เด้นี่
เอา เห็นว่าลูกอยู่ลูกอยู่บ้านแล้วแต่แม่ที่กินหยังนะนะ
เอามีลูกอยู่ติเอ้ย
ว้ายลูกแปดคนกูเนี่ย
เนี่ย
เออ
ป้า
โอ้ยลูกกับลูกไปยังลูกผัวเก่าเขาดอกเก๋ โอ้ยเพื่อเจ้าก็จะเอาความจริงมาบอก
มันมาเป็นลูกขวาเก้ากูเนี่ยเว้ย อีนึงเนี่ยกระนุ่มขี้เต้า ห้าเต้า
เออ
สีแดงหรือสีดำเอ้ย
ขี้หลักมันตาแล้ว
โอเคครับ ซื่นบนรถทัวร์อาจารย์ พี่น้องเยาภาพรอบนอก
ครับ
ครับเดินทางมาถึงแล้วจับจองมองหาที่นั่งกันได้เลยครับมา
ไปเลยเด้อจ้ะ
มาก่อนนั่งหน้า
แม่ ไอ้ก็แถวนี้มันคือหน้า
อย่าว่าพอกูเด้ หาเราเครียดมานี่บ่คือผู้ใดเด้น่ะ
ยังโดนกัดข้อบ่
ฮะ
โดนกัดข้อ
พ่อพ่อพ่อ นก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 
เอานกยังลูกนั่นน่ะ
ตาปู
นกแต่แต่ เอานกอีหลีเลยเนาะ
เอาเอาคือบินใส่กันแบบนี้เอา
โอ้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 คันหนึ่งอยู่สูงคันหนึ่งอยู่สูงเออคันหนึ่งอยู่
โอ้ยมันก็อยู่คนละสัตว์
เครื่องบินตามกันนี่เอา
คนละสายคนละสาย
เครื่องบินตามกันรถไฟเลือดออกอ่ะ เออเลือดออกเครื่องบินตามกันรถไฟเลือดออก
มันคนละสายไงลูก มา สะอึดบนรถทัวร์ อุ๋งอิ๋งรัตนพร
ความเบาของอายลงมาบ่ได้อายมีปัญหา เมื่อบ้านผู้เดียวสละคำเขาสัญญาเลิกกันเลิกกัน หญิงที่รอคอยยังบ่อยสีหน้าดุดัน ขอที่อย่าไปคุยกับมันหญิงคนนี้นั้นไม่ดีอะไร ถามหาเหตุผลลำบากเห็นเขาลากคนลงรถทัวร์ ไม่ได้ปวดที่ตัวแต่มันก็ต้องปวดใจ คิดพ่อหอดบ้านไปเว้ากับแม่จังใด บัดแม่ถามว่าเขาไปใส่มันเกิดอะไรจังบอกมาพร้อมกัน โอสากลัน สากลันน้ำตาเจ้ายังเสียงกระทบกระทั่งเสียงดังเข้าใส่หูลูกตอนแม่บัดเธอแม่นั้นหูเจ้าว่าบ่มาขอผู้เฒ่ารอเต็มเฮือนสิกล่าวคำใดอายระหว่างทางกรุงเทพอีสานรถวิ่งนานๆผู้โดยสารหลับไป เบาะหน้าเบาะหลังก็หลับเหลือก็คนอาภัพนั่งทรมานใจ ขณะคิดไป โอดบ่ได้ให้สะอื้นออกมา ปวดใจเด้ ที่ให้แห้งๆก็บอกกล้า ได้เพียงสะอื้นออกมาก้มเอาหน้าซบเบาะรถทัวร์ ภายในรถทัวร์เปิดเพลงเศร้าเหมือนจะย่อเย้ย ไม่น่าฟังเลยเปิดตอนนี้ตอนท้องฟ้า มัว ชีวิตมีควัน เมฆหมอกควันบัว นั่งกุมหัวใจสะอื้นเหลือทนต่อไป รถแล่นไกลล้อรถตามถนนเครื่องเอาความเร็วแรงใส่ รถแข่งไกลใจแห่งอ้วกอังเอาบ่มีเจ้าดังเฮียงเดือนชีวิตมันบ่ใส่บ่เพียง บ่เพียงบางเทื่อผู้ขาเธอเดียวนาพี่หักเพื่อกำบังพางตา มักผู้มี เจ้าของแล้วเอ ผู้ใดเอาตุ๊กตามาติดอยู่
หามึงเอ้ยกูลานคนมายองยอดเอาอีน้ำบุรี
ตุ๊กตาจังไหน มันเป็นจังซั่นตัวเคยเห็นป่ะนี่
ผู้ใด
ดังๆโฆษณาเมื่อหลายปีที่ผ่านมานี่
ผู้ใดล่ะฮะเนี่ย
ชีเมโจไดเอ้าปากอยู่ดังอยู่พี่พะเนาะ
โอ้ยพอเห็นมันเก่งคอยเลยคิดว่าคอยไปใส่เม็ดกลุ่มเนี่ย
ฮะ
คือน่ารักตะมุตะมิแท้ล่ะ
น่ารักบ่ลูก
ผู้หญิงเอาจังหวะที่มันที่มันตึ้ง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 สรุป
อืม
เบิ้งเออเบิ้งเบิ้งสิเบิ้งสิเราเก็บนะเบิ้ง เออเอาบอกว่ามาผ้ากันรอเต้นกับมึงมามาเป็นแดนเซอร์ไอ้อุ้งอิงมึงนี่นะ
อ่า
มึงก็ต้อง
เห็นจังซี่กับว่าผู้สาวเป็นนะเนี่ย
เนี่ย
เออ
โอ้ยมีผู้สาวเป็นคณะได้กันไปแล้วเนี่ยสิเอายังเห็นเขา
เดี๋ยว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 
โอ้ยเนาะเป็นแต่นักขี่กันเดียวพี่น้อง
เอาจังหวะโจ๊ะโจ๊ะดิลูกเออ
เออ
กูคือส่งห่าวแถวนี่
ไปหาวดิ
ไอ้กินกาแฟก็สามเกี่ยว
ฟ้า
เออเขานับอายุ
เดี๋ยว ถามอ้ายเพิ่นมันอายุเท่าไหร่
อายุเท่าไหร่แล้ว
ลาลา อายุเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบเก้าครับ
อายุยี่สิบเก้าปี
ครับผม ฮะ ยี่สิบเก้า
ครับ
ยี่สิบเก้า
ครับผมยักษ์ใดเจ้าสิไง
มันแล้วครับผม
มันละบ่เนี่ย เอาบ่อยู่นี่บ่คิดว่าเจ้าของที่สูงกว่านี้ติลูก
ว่าครับ
โอ้ยเนาะเอาเอาซ้ำนี่ล่ะลูก
เอาซ้ำนี่ล่ะเนาะ
จังหาเกือบใส่ไง
ครับ
แม่ลาก็ยังบ่สูงสูงในซ้ำนี่ล่ะ
อาศัยไงสักที่เสียผาแพ้ก็เสียผาเขาบ่ได้เลย
เอาตีเอาก็จีแพงเอา
ว้ายลงมาไปถามเป็นตัวหนึ่งหาหกร้อยอยู่ได้นั่นน่ะ
พ่อ
เอ้ย
ไอ้ขาม
ไอ้สีตัวพ่อดีเด้ที่เราโตซ้ำนี่
มันเป็นยังไงลูก
เสื้อผ้าเพิ่นหาได้ง่าย
อ๋
เออ
บ่ต้องไปหาตาม
อ
ลาดนัดเด้
ครับ
ไปหาใส่สัตว์
เอา
เอ้ยเอ้ย
เด็กหน่อยอายุเก้าขวบสิบขวบไม่ใช่ได้เด้
อ๋อ เออเออเออแม่นแม่นแม่น
เอาอุ้งอิงสั่งเพลงลูกเอาจังหวะที่มันเร้าใจให้พี่น้องได้มวนมวนเถอะ
เนี่ย
ขอเพลงอะไรดีมันมัน
เออ
คือเขียดบอกแอะนู่น
ให้เพิ่นลองมาได้บ่พ่อ
ใส่ เอาร้องเพลงได้ไหมเออมายังไม่ทดสอบความสามารถเลย
ได้ครับ
ฮะ
ได้ครับ
เพลงอย่างเอาวางนะ
สงสารได้ไหมครับ
สงสารป้า
อุปา ทางนักดนตรีสาวน้อยเพชรบ้านแพงสองพัน
สงสารทรมาน
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ฮะ
สงสารเสกพี่เสกโลโซครับ
สงสารพิเศษ
เห็นคือเสียงเลย
ครับ
เก๋ๆยืมกีตาร์จังหวะนั้นน่ะ
ผู้เจ้าดูถูกเล่า
ฮะ
ลิขสิทธิ์บ่
มา
ถ้ากีตาร์ไม่อยู่ โอ้
เสกอะ
เออหันหน้าหันหน้าใส่ผู้ชมอ่ะเอาลีลาพิเศษด้วย
เสก
อุ้ยมันไม่ผู้เกียรติได้กินเกียรติ
เด็กของผู้เต็มไปด้วยความสามารถ
มาไม่เคยเจอใครเหมือนเธอ
โอ้ยลิขสิทธิ์อีกแล้ว
พิเศษของไอโซ
ยอมไม่ยอม กับทุกคำคือเธอ ว่าจะมาไกล ว่าตายแต่เธอจะรักลงลง